ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้รับการประเมิน นางสาวรัตนาวดีแสนยศ รองผู้อำนวยการโรงเรียนศรีบุญเรืองวิทยาคาร วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา เลย หนองบัวลำภู ข้อมูลผู้รับการประเมิน ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี วิชาเอกภาษาอังกฤษ จากสถาบันราชภัฏเลย ระดับปริญญาโท การบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ประวัติการรับราชการ บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2548 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านโนนเมือง พุทธศักราช 2557 ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนวังปลาป้อมวิทยาศึกษา พุทธศักราช 2559 ถึง 2563 ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนาดีครุราชบำรุง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนศรีบุญเรืองวิทยาคาร รับผิดชอบกลุ่มบริหารงานวิชาการ นำโดยผู้อำนวยการสถานศึกษา นายณัฐชัยเบี้ยวเก็บ การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา มีองค์ประกอบตัวชี้วัดดังนี้ 1.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ การบริหารงานวิชาการ 1. มีการดำเนินกิจกรรมทางวิชาการดังนี้ ดำเนินการศึกษาแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี 2563 ดำเนินการประชุมคณะกรรมการบริหารงานวิชาการ เพื่อดำเนินโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ตามแผนปฏิบัติการ มอบหมายงาน แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน เช่น โครงการเพชรดาวเรืองสู่ความเป็นเลิศ สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โครงการเพชรดาวเรืองสู่ความเป็นเลิศ สำหรับห้องเรียนพิเศษ EIS โครงการเพชรดาวเรืองสู่ความเป็นเลิศ สำหรับห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม ค่ายภาษาอังกฤษห้องเรียน EIS และตลาดนัดแก้ศูนย์รอและมศ.
ดำเนินการให้มีการจัดทำฐานข้อมูลคุณภาพ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเป็นรายบุคคล ด้วยระบบ DMC และระบบ SGS โดยจัดอบรมพัฒนาศักยภาพครูด้านการวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ ด้วยระบบ SGS มีการพัฒนาครูด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการ ร่วมประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนศรีบุญเรืองวิทยาคาร ดำเนินการประชุม PLC ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ส่งเสริม สนับสนุน ให้ครูเข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาตนเอง มีการพัฒนานักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลายตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการ เช่น การอบรมนักเรียนหลังเข้าแถวเคารพธงชาติ ดำเนินการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การแข่งขันกีฬาสีภายใน กิจกรรมแนะแนว สนับสนุนการแข่งขันทักษะวิชาการต่างๆ ดำเนินการยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอน ห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม และห้องเรียนพิเศษ EIS ดำเนินการพัฒนาปรับปรุง สนับสนุน ส่งเสริมให้มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เช่น ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School To be Number One เป็นต้น ดำเนินการส่งเสริมให้ครูประเมินเพื่อพัฒนาผู้เรียนและตัดสินผลการเรียนด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐาน มีวิธีและรูปแบบที่หลากหลาย ดำเนินการให้มีระบบนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมิน และรายงานผลการดำเนินการเมื่อสิ้นสุดการปฏิบัติงาน กิจกรรม และโครงการ 2. มีการดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทยดังนี้ ดำเนินการส่งเสริม สนับสนุน ในการสร้างความตระหนักและให้ความรู้แก่ครู โดยจัดประชุม PLC ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อชี้แจงทำความเข้าใจ เพื่อพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย ดำเนินการส่งเสริม สนับสนุน ให้ครูจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และจัดเตรียมสื่อ และนวัตกรรมการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน จัดกระบวนการเรียนรู้ให้ยืดหยุ่นตามความเหมาะสม ส่งเสริมให้ผู้เรียนรักการอ่านและใฝ่รู้อย่างต่อเนื่อง และดำเนินการคัดกรองความสามารถในด้านการอ่านการเขียนภาษาไทยของนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นำผลการคัดกรองที่ได้มาดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมนักเรียน ให้มีทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทยเพิ่มมากขึ้น และดำเนินการสอนซ่อมเสริมให้กับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย การบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา 1. มีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงบประมาณดังนี้ ดำเนินการศึกษาแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2563 และเข้าอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2564 ส่งเสริม สนับสนุน ให้มีการดำเนินการตามโครงการและกิจกรรมต่างๆ และรายงานผลการดำเนินงาน มีการดำเนินการจัดทำรายงานทางการเงินของสถานศึกษา รายงานประเภทเงินคงเหลือ รายงานการรับจ่ายเงินทั่วไป รายงานเงินคงเหลือประจำวัน และดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างผ่านระบบ EGP มีการดำเนินกิจกรรมการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษาดังนี้ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สมาคมศิษย์เก่า สมาคมผู้ปกครอง เพื่อระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา ดำเนินโครงการเพชรดาวเรืองสู่ความเป็นเลิศ ติวเข้มชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ได้รับงบประมาณสนับสนุนจำนวน 100,000 บาท จากทางสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนศรีบุญเรืองวิทยาคาร ได้รับมอบรถบัสปรับอากาศจากสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนศรีบุญเรืองวิทยาคาร และได้รับการสนับสนุนงบประมาณ วัสดุ อุปกรณ์ และความร่วมมือจากหลายภาคส่วนเพิ่มขึ้น การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ ดำเนินการจัดทำแผนการบริหารงานบุคคล และดำเนินการตามแผนการบริหารงานบุคคล ที่มีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา มีแผนการส่งเสริมวินัยและการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และมีการดำเนินการตามแผนการส่งเสริมวินัยและการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และเป็นแบบอย่างที่ดีในการรักษาวินัย ส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาด้วยวิธีการที่หลากหลาย สอดคล้องตามความจำเป็น มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ติดตามประเมินผลการพัฒนา และนำความรู้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนและการปฏิบัติงานในหน้าที่ การบริหารงานทั่วไปและการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน ร่วมจัดทำแผนการบริหารงานทั่วไป มีการดำเนินงานสนับสนุนการบริหารจัดการสถานศึกษาด้วยระบบ SMSS ส่งเสริมการจัดการอาคารสถานที่ สิ่งแวดล้อม ภูมิทัศน์ ให้เกิดความร่มรื่น มีการดำเนินการให้สถานศึกษามีส่วนร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน มีการประชุมผู้ปกครอง มีการจัดตั้งสมาคมผู้ปกครอง สมาคมศิษย์เก่า เพื่อการติดต่อประสานงาน ให้ความร่วมมือในการดำเนินงานต่างๆ และส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนตามศักยภาพ ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เข้าร่วมประชุมปรึกษาหารือ เรื่องการจัดการเรียนการสอนเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา และจัดทำประกาศโรงเรียนศรีบุญเรืองวิทยาคาร เรื่องการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ภาคเรียนที่ 2/2563 เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 15 มกราคม 2564 และได้รับมอบหมายให้เป็นผู้กำกับติดตามในการปฏิบัติการสอน โดยส่งเสริมให้ครูผู้สอนจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ผ่านโปรแกรม Google Classroom Facebook Google Meeting Line Meeting YouTube และช่องทางอื่น ๆ และมีการนิเทศกำกับติดตามให้กำลังใจ และรายงานผลการปฏิบัติงานการจัดการเรียนรู้ และส่งเสริมสนับสนุนให้มีการจัดทำสื่อนวัตกรรม เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน 1.3 ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ดำเนินโครงการเพชรดาวเรืองสู่ความเป็นเลิศ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นักเรียนห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม และห้องเรียนพิเศษ EIS โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนศรีบุญเรืองวิทยาคาร มีการดำเนินงานตามแผนงาน กำกับติดตาม และรายงานผลการปฏิบัติงานเมื่อเสร็จสิ้นโครงการ มีการประชาสัมพันธ์การดำเนินโครงการผ่านช่องทาง Facebook และงานประชาสัมพันธ์โรงเรียนศรีบุญเรืองวิทยาคาร ซึ่งส่งผลให้นักเรียนสามารถเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาเพิ่มมากขึ้น นางสาวรัตนาวดีแสนยศ ใคร่ขอจบการนำเสนอการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ขอขอบคุณค่ะ